แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราแซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่า ศูนย์รวมความสุข
สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
เย้
นี่
โอ้โห
แม่ดีใจจังเลยวันนี้รายการเราได้นั่งครับ
อ่า
ใช่ไหมสบายมากเลยอ่ะ
บรรยากาศดีมากทุกคน
ถูกต้องนั่งแบบนี้รู้ได้เลยครับบ้านและสวนมาเ
อืม อ
เอ
องเอ่
า
อปีละสามครั้งนะ
อ ถูกต้อง
บอกเลยอยากให้มาบ่อยกว่านี้แต่นั่นแหละอย่างที่บอกจัดปีละสามครั้งเท่านั้น
ครับ อ่า
เอ้ยใช่แล้ววันนี้ยังไงครับพี่บุชครับ
ครับ อ่าวันนี้มีโปรโมชั่นดีๆนะครับจากซาบีน่ามาฝากคุณผู้ชมครับผมใช่ไหมครับแพม
หืม
นั่นไงซาบีน่ามาปกตินะคือเขาไม่เคยมาปกติโปรโมชั่นเขาเด็ดจริงๆค่ะวันนี้นะกางเกงชั้นในสิบสองตัวในราคาเพียงเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น
อ่า ครับ อ่า
โอ้
หนึ่งพันมีทอนนะเธอ
อืม
ตกในตัวละแปดสิบบาทนิดๆราคาดีมากซึ่งปกติถ้าในห้างตัวละ
ใช่
สามสี่ร้อย อะ
อืม
ครับ
ราคานี่ถือว่าน่าสนใจโปร
ถูก
น่า
ก็ดีต้องรีบ
ต้อง
F
สนใจคุณผู้ชมวันนี้ห้ามพลาดเลยเนาะ
อืม
ครับผมส่วนไทซ่าวันนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปตะเวนชิมเที่ยวทั่วไทยนะครับผมอยากจะบอกวันศุกร์แบบนี้ต้องไปเที่ยวเนาะ
นี่ ใช่แล้วต้องกินด้วยนะ
อืม
อืมตะเวนชิมตะเวนชิมนะ
อยากกินของอร่อยเออ
ถูกต้องถูกต้อง
ขอบอกเลย
ได้เลยค่ะ
ส่วนวันนี้นะครับใครกำลังอยากแต่งบ้านแต่งสวนนะครับผมอยากแนะนำงานนี้เลยเพราะเขาเนี่ยครบจบเรื่องบ้านกับบ้านและสวนแฟร์ไปแซบกันเลยครับผม
อืม
ไทยแซ่บ
งานเดียวจบครบทุกเรื่องบ้าน เอาใจคนรักบ้านจัดเต็มจุใจตลอด สิบ วันเต็ม กับงานบ้านและสวนแฟร์ Living Festival สองพันยี่สิบสาม ที่เตรียมจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง ห้า พฤศจิกายนนี้ ที่อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี ภายในงานพบกับสินค้าแต่งบ้าน เฟอร์นิเจอร์ วัสดุก่อสร้าง ต้นไม้ ของแต่งสวน ไอเทมสายแคมปิ้ง งานคราฟต์เก๋ๆ และสินค้าไลฟ์สไตล์ให้เลือกช็อปกว่า สองพันหกร้อย บูธ ยังมีร้านหนังสือท่ามกลางบรรยากาศสวนสวย การประกวดพันไม้ มุมเพื่อคนรักสุขภาพ และกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมาย จะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่คุณออยบรรณาธิการบริหารบ้านและสวนครับสวัสดีครับพี่ออยคร
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะคุณออ
ับ
ครับสวัสดีครับ
ย อันนี้จัดเป็นครั้งที่สามของปีแล้วใช่ไหมคะอยากรู้คอนเซปต์ครั้งนี้หน่อยค่ะเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับใช่ครับ ปีนี้เนี่ยบ้านและสวนเนี่ยปลายปีเรามีชื่อติ่งเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับเป็นบ้านและสวนแฟร์
อืม
Living Festival นะครับ แสดงว่าเรา
อ๋อ
มีความสุขมากขึ้นสนุกมากขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเป็นในธีมเรื่องของงานดีไซน์เนี่ยเราใช้ธีมชื่อว่า
อุ๊ย ค่ะ
Techno Local ครับ
เทคโน
อืม
หัวคิดทันสมัยหัวใจท้องถิ่นครับ
โลคอล
ก็คือจะแตกต่างจากทุกครั้งที่ผ่านมาเลยใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างอะ
ใช่ครับ ก็
อืม
ในสำหรับคอนเซปต์ Techno Local ก็คือเราจะเรียกว่าเราจะทำงานร่วมกับสถาปนิกร่วมกับนักจัดสวนนะครับแล้วก็ไปตีความมันใหม่นะครับทำออกเป็นเป็นเป็นสวนโชว์เออดีครับใหม่ครับ
ค่ะ
อา ทำมาเป็นส่วนในการโชว์ใช่ไหมครับ
อ่ะ ทำมันทำมาเป็นส่วนที่เราโชว์เป็นส่วนของไฮไลท์ต่างๆนะครับ
อื
อืม
ม
โดยที่เราดึงเอาเสน่ห์ของท้องถิ่นนะครับเข้ามารวมกับความทันสมัยเทคโนโลยีใหม่ๆหรือบางทีเรื่องของงานดีไซน์ใหม่ๆการจัดเรียงการใช้วัสดุใหม่ๆหรือความรู้ใหม่ๆเนี่ยเข้าไปผสมผสานกับภูมิปัญญาดั้งเดิมครับ
ค่ะ อื
อ๋อ อา ถ้าอย่างงั้นผมถามเลย
ม
ไฮไลต์ในปีนี้มีอะไรบ้างครับพี่ออย
โอ้ เยอะมากครับ
เยอะมาก
เยอะเลย
เยอะมากครับว่าสวนแฟร์จัดทีนึงต้องมีแบบโอ้กิจกรรม
ต้องยิ่งใหญ่แหละ
ยิ่งใหญ่หลักๆเอาอย่างนี้แล้วกันครับมีสี่ส่วนนะครับก็คือ
อืม
อา
บ้านตัวอย่าง
ค่ะ
สวนโชว์กิจกรรมพิเศษนะครับแล้วก็เรื่องของงานประกาศรางวัลบ้านและสวนอวอร์ดด้วยครับประมาณนั้น
อ๋อ
ถ้าเป็นเริ่มก่อน
เริ่มก่อนเลยจากตัวอย่างบ้าน
บ้านตัวอย่างบ้านตัวอย่าง
บ้านตัวอย่าง
อืม
ใช่ครับอันนี้เราทำงานร่วมกับสถาปนิกนะครับเราก็เอาความเอาเอาความว่าเทคโนโลยีเนี่ยไปตีความนะครับอันนี้
อืม
ค่ะ
เราก็จะมีการดึงเอายุ้งข้าวนะครับเอามาออกแบบ
อืม
อืม
เป็นเหมือนสนามเด็กเล่นนะครับเพื่อเชื่อว่าจินตนาการเรื่องความคิดใหม่ๆเนี่ยมันต้องเริ่มจากความคิดที่มันสนุกสนานก่อนแล้วก็แล้วก็มีความสุขก่อนแล้วก็เชื่อมมีชานเชื่อมไปที่เป็นบ้านตัวใหญ่ทีหนึ่งซึ่งบ้านบ้านเนี่ยก็จะเป็นบ้านที่เรามีภูมิปัญญาไทยนะครับเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ผสมผสานด้วยนะครับเรือนยกสูงหลังคาช่องแมวลอดฝาไหลอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นเรื่องของโครงสร้างทางสถาปัตยกรรมครับ
อา โอ้โฮน่าสนใจอะ
แสดงว่าทุกอย่างเป็นเหมือนเรื่องใกล้ตัว
พื้นบ้าน
ของ
ใช่ครับ
เลยอะโลคัล
พื้นบ้านที่อยู่ใกล้ๆกับเรานี่แหละ
เลย
ใช่ครับแต่ว่าเรามาจัดเรียงใหม่ดีไซน์ใหม่ให้มันใช้งานง่ายขึ้นแล้วก็ตอบสนองกับการใช้ชีวิตในปัจจุบันมากขึ้นครับ
แต่พอมา อ๋อ และดีต่อสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นด้วยถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แล้ว อ้าว โซนต่อไปล่ะครับผม
สวนโชว์ครับสวนโชว์เนี่ย
สวนโชว์
นี่ครับเห็น
อืม
ที่เราอยู่แบบนี้
นี่ไง
หนึ่งในตัวอย่าง
เพราะทุก อืม
ครับจะเป็นสวนโชว์ที่เราเรียกว่าตีความกับสถาปนิกเช่นกันแต่ว่าเขาจะเป็นคนนักจัดสวนด้วยนะครับทาง
ค่ะ
ครับ
อืม
ทางสตูดิโอใจบ้านที่เชียงใหม่เลยนะครับ
อืม
ค่ะ
จะมีการเรียกว่านำพืชท้องถิ่นเนี่ยเข้ามาเป็นองค์ประกอบในสวนด้วยนะครับ
อ๋
แล้วก็เหมือนกับ
อ๋อ
อ
คอนเซ็ปต์มันจะเป็นเรื่องของการ rewilding คือเอาความความเป็นป่าเข้ามาในสวนในบ้านของเราด้วยนะครับ
อ๋อ ครับ
ใช่แล้วก็จะมีการเรียกว่านอกจากเป็นการใช้พืชท้องถิ่นแล้วเนี่ยจะเป็นส่วนแหล่งอาหารของสัตว์ที่อยู่อาศัยแถวนั้นด้วยอาทิเช่นนี่
อา
โอ้
เห็นไหมครับ
อย่างเช่นอะไรอะ
จะมีส่วนที่เป็นบ้านนก
บ้านนก
นะครับแล้วก็จะมีชันโรงนะครับเป็นเป็นโรงเป็นเป็นส่วนที่เป็นรังเลี้ยงชันโรงใช่ครับชันโรงก็จะเป็นเป็นผึ้งที่ไม่มีพ
รังผึ้งไหมครับ อา ไมู่มีเข็ม
ดง่ายๆไม่มีเข็มใช่ครับ
อา ไม่เป็นอันตราย
เออ
ทั้งหมดนี้มันจะมาช่วยกันผสมผสมเกสรดอกไม้นะ
ด้วยเนาะเออ อ
ครับ
ครับทำให้สปีชีส์ของการความมีความหลากหลายในระบบนิเวศมากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็
า
อ๋อ
ขณะเดียวกันคนก็มีพื้นที่เป็นโซนนั่งเล่นอยู่ในสวนได้ด้วยนะครับไม่ใช่แบบว่า
อืม
บ้านเรากลายเป็นป่าทั้งหมดนะครับมีโซนนั่งเล่นที่สามารถใช้งานได้จริง
ครับ ผมถามนิดหนึ่งครับ
อืม
อย่างก้อนหินเนี่ยนะครับ แบกเข้ามาในสตูนี่ไม่หนักเหรอครับ?
อ๋ออันนี้เป็นหินปลอมครับ
อ๋อ เป็นหินปลอม
โอ้โฮแต่ว่าเหมือนจริงมากเลย
ใช่ครับ
เหมือนมากเลยอะ
อะ
ใช่ครับ
แสดงว่ามีความเบาเหรอคะ ทำจากอะไรอะคะ?
เป็นไฟเบอร์ครับเป็นไฟเบอร์ซึ่งอัน
อ๋อ
อ๋อ
นี้ทำ texture ให้มันแบบว่าเหมือนหินจริงนะครับ
ให้เสมือนเลย แล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
ก็คือต้องบอกว่า ในสวนเนี่ยมีดอกไม้หลากหลายชนิด และในงานเราไปสามารถไปซื้อได้ไหม?
ได้ครับมีโซนต้นไม้ครับให้เราซื้อคือในงานจะมีโซนต้นไม้โซนของแต่งบ้านโซน นวัสดุนะครับแล้วก็โซน
อืม
เรียกว่าของงานคราฟต์แล้วก็สินค้า outdoor ด้วยครับ
อ๋อ แสดงว่าที่ อ่า ดอกไม้แต่ละต้น หรือต้นไหนที่คุณเห็นและชอบสามารถไปซื้อได้
ก็คือเลือกได้เลย
ไปเลือกซื้อได้
ได้เลยมีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่จาก
รวมถึงมีการแนะนำด้วยใช่ไหมคะ สมมุติว่าเรามีแบบ แบบบ้านของเราแบบเนี้ย ควรจะแบบ
ใช่ครับ
อืม
ซื้อจำนวนประมาณเท่าไร อะไรยังไง คือเขามีแนะนำให้ด้วยไหมคะ?
มีคนแนะนำให้เลยถูกไหมครับ?
ได้ใช่ครับก็สามารถพูดคุยกันได้
เพราะแบบบางทีอะเราไม่รู้ ซื้อไปประมาณ สอง ต้นไปวางไว้อยู่ไม่สวยเลยป๊อปปี้
แป๊บเดียวเฉาแล้ว
เฉาแล้วด้วย <chuckles>
แต่ละร้านแต่ละร้าน expert แน่นอนครับแต่ละร้านนี่เป็นผู้เชี่ยวชาญในสิ่งที่เขาขายเต็มที่เลยครับประมาณ
เอ อ อะ
อ
นั้นครับ
นอกจากสวนสวนแล้วมีอะไรอีกครับ?
า
มีการกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับอย่างที่มีการประกวดต้นไม้นะครับ
มีการประกวดต้นไม้ด้วย
โอ
ใช่ไม้ใบแคค้ตัส
เออ
อะไรพวกนี้ครับมีหลายอย่างเลย
ก็คือเป็นเฉพาะกลุ่มมีหลายรางวัลให้ประกวดกัน
ใช่ครับ
แล้วการประกวดคือก็หอบต้นไม้ตัวเองไปแข่งขันกับเขางี้เหรอครับ?
ใช่ ก็จะมีเหมือนลงทะเบียนก่อนนะครับก็จะเป็นเหมือนเรียกว่าเป็นระดับแบบต้นไม้
เออ
top top สวยๆระดับประเทศเลยก็จะเจอกันได้ในงานนี้นะครับและจะมีกิจกรรมพวกเวิร์กช็อปต่างๆมากมายนะครับที่มีอยู่ในงานนะครับงานเสวนาและเวิร์กช็อปทำของต่างๆนานาแล้วก็จะมีโซนที่เป็นโซนอื่นๆอาทิเช่นโซนของ
อืม ครับ
room นะครับที่เป็น room ก็จะเป็นเรื่องของคาเฟ่นะครับแล้วก็ bookstore
อืม อ๋อ ครับ
ครับโซนสินค้า
ค่ะ
outdoor ใช่ครับ
คือจริง ๆ อยากรู้ว่า เชื่อว่าแบบมีโซนให้เราเดินเยอะมากเลยอะทีเนี้
เออ
ใช่ครับ
ยเรื่องของอาหารการกินมี
มีไหม?
โอ้เต็มที่เลยครับว่าในสวนก็จะมีโซนอาหารให้ไปซื้อกันอยู่แล้วนะครับประมาณนั้น
ไหมอะ? เหรอ?
อ๋อ
แล้วก็สุดท้ายนะครับ
ครับ
ค่ะ
บ้านและสวนอวอร์ดนะครับก็เป็นการแจกรางวัลของบ้านและสวนนะครับซึ่ง
อืม
อืม
เป็นรางวัลที่ว่าเป็นสิบบ้านสิบสวนสวยของเรานะครับที่เป็นบ้านและสวนที่เรานำเสนอในสื่อของเราเนี่ยมาทั้งปีแล้วก็จะมอบมอบรางวัลสิบบ้านสิบสวนให้ในงานนี้
อืม พี่ออยครับ แล้วเฟอร์นิเจอร์ที่เรานั่งอยู่มีในงานไหมครับ?
โอ้มีแน่นอนแหละครับอันนี้นี่มาจากโซน
อืม
Garden and Farm ของงานบ้านและสวนนะครับก็เป็นของทางบ้านไร่สตูดิโอนะครับที่เรามาโชว์ในงานนี้ด้วยมีสินค้าที่แบบเป็นชาวบ้านทำนะครับซึ่งในโซนนี้จะมี
อ๋อ อ้อ
Farmer Market ด้วยนะครับรับรอง
เออ
ค่ะ
ใครอยากจะซื้อของที่เป็น Farmer มีรถ truck มาเลยนะครับอยากจะไปซื้อของไปถ่ายรูปสนุกๆสวยๆเนี่ยอีกโซนหนึ่งที่ไม่ควรพลาดเช่นกันครับ
โอ้โฮ
โอ้ น่าสนใจมากครับ
โอ้ได้เลยค่ะ
อ๋อ เออ แล้วการเข้างานล่ะครับผม เราจะมาดูงานนี้ฟรีไหม ผมอยากรู้
เข้าในงานได้เลยครับฟรีได้เลยครับ
อ๋อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลย
ไม่มีค่าใช้จ่าย
มาใช่ครับประมาณนั้น
อยากให้ทุกคนมาจับจ่ายใช้สอยกันเยอะๆเนาะ
ใช่มามาบ้านและสวนที่มีทั้งคอนเทนต์แล้วก็มีทั้งของช็อปแล้วก็มีความสนุกสนานด้วยครับ
อืม
อืม งานจัดที่ไหนครับผม?
อืม
ที่เมืองทองธานีครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ถึงวันที่ ห้า พฤศจิกายนนี้ครับ
สิบ วันเลย
ก็คือ
สิบวันสองเสาร์อาทิตย์กันเลย
ยาว ๆ
วันนี้เป็นต้นไปเลย
โอ้โฮ
สามารถไปได้เลย
ใช่ ไปได้เลยครับ
มีหลากหลาย อยากจะฝากอะไรไหม
ไปได้มากกว่าหนึ่งครั้งด้วยนะอืม
พี่ออยอยากจะฝากอะไรเพิ่มเติมไหมเกี่ยวกับแบบโซนต่างๆที่แบบ
อยากฝากว่า
เออตอนนี้หลายคนอยากจะไปแล้ว
นั่นดิ ใช่
ที่ว่าคิดว่าคนไปบ้านถ้าคนไปบ้านและสวนประจำเนี่ยจะรู้อยู่แล้วนะครับ
อืม
ว่าบรรยากาศเป็นยังไงแต่ถ้าใครยังไม่เคยไป
เออ
นะครับบ้านและสวนเนี่ยจะไม่เหมือนกับเรียกว่าแฟร์ที่เป็นลักษณะของซื้อของอย่างเดียวมันจะมีเรื่องของคอนเทนต์ความรู้นะครับสามารถไปหาความรู้เพิ่มเติมในนั้นหาสามารถหาแรงบันดาลใจ
อืม ค่ะ
เออ
ไอเดียตัวอย่างต่างๆนานาเนี่ยอยู่ในงานแฟร์ซึ่งเรียกว่าบ้านและสวนเนี่ยเรียกว่าเป็นคนที่ทำคอนเทนต์มาก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ
อืม
ฉะนั้นในงานเนี่ยมีคอนเทนต์แน่นอนครับแล้วก็ยังมีจุดถ่ายรูปสวยๆอีกเพียบครับ
โอ๊ยจุดถ่ายรูปอยากไปเลยอะเนาะเออ
นี่ สามารถสามารถเรียกว่าสามารถไปหาไอเดียอย่างที่พี่ออยบอกได้เลยนะ เพราะอย่างบาง
ค่ะ
อย่างบางทีเนี่ยเราจะมีบ้านมีสวน การจะเริ่มต้นบางที
คิดไม่ออก <chuckles>
แม้แต่บ้านยังไม่มีเลย ไปดูก่อน
อ่ะแล้วเมื่อกี้สักครู่มีถามเรื่องต้นไม้ใช่ไหมครับมี
อืม
ค่ะ
คลินิก คลินิกสำหรับต้นไม้ด้วยสำหรับเป็นโซนสำหรับของสำนักพิมพ์บ้านและสวนนะครับจะมีผู้เชี่ยวชาญใครเรียกว่าอุ้มต้นไม้ไปเลยก็ได้นะครับ
อ้อ
เออ
โอ้โฮ
ต้นไม้ฉันดูใบเหลืองๆเหี่ยวๆอุ้มไปเลยแล้
โอ๊ย
อุ๊ยเหมาะ
วจะมี expert
เสมือน
เลยเรา สอง คน
เสมือนพาไปหาหมออย่างงี้เลย
เอ
ใช่ใช่ครับเป็น
อ่ะสุดท้ายนี่ผมถามเลย
อ
เปิดกี่โมง ปิดกี่โมงฮะงานนี้
เก้าโมงถึงสองทุ่มครับ
เก้าโมงถึงสองทุ่ม
นี่ยาว ๆเลย
อาคาร Challenger นะครับ ไปกันได้เลยตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ห้า พฤศจิกายนนี้นะครับใช่ครับ
ค่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับพี่ออยครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากเช่นกันครับ
เลยค่ะ
นี่
ส่วนช่วงหน้าค่ะ ซาบีน่ากางเกงชั้นใน สิบสอง ตัวราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แล้วก็จะพาไปกินต้มยำกุ้งลูกตาลจะเป็นยังไงพักแป๊บเดียวค่ะ
ครับ
แซ่บ พลาซ่า แซ่บ พลาซ่า
โปรโมชั่นซาบีน่าคุ้มมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ สิบสอง ตัวเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคาแบบนี้ไม่มีอีกแล้วจริงๆค่ะ
ครับผมส่วนไทยซ่าวันนี้นะครับจะพาทุกคนไปตระเวนชิมเที่ยวทั่วไทยนะครับผม
อืม
ที่แรกนะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปพังงาไปชิมกุ้งแชบ๊วยผัดสับปะรดกันครับ
อืม โอ้โฮ น้ำลายไหลเลยอะ อยากกินมากเลยอันนี้
อืม
แต่จะพาไปหัวหินด้วยค่ะ พาไปชิมเป็นต้มยำกุ้งใส่ลูกตาลด้วย
ครับผมและปิดท้ายด้วยข้าวบายสีปากชามที่จังหวัดสมุทรสงครามครับไปชมกันเลยครับผม
ไทยซ่า
สุดสัปดาห์นี้ ใครกำลังมองหาร้านอาหารอร่อยๆ ไปเช็คอินกับครอบครัวหรือคนรัก วันนี้แซ่บพาซ่ามีร้านอาหารมาแนะนำถึง สาม ร้าน สาม สไตล์กันเลยค่ะ ไปกันที่ร้านแรก เอาใจคนที่ชื่นชอบซีฟู้ด ไปกันเลยค่ะที่ร้านอาหารถ้ำแก้วเสม็ดนางชีบูติก ที่นี่นอกจากอาหารอร่อย ยังมีจุดชมวิวสวยๆ เมนูแนะนำ กุ้งแชบ๊วยผัดพริกเกลือ กุ้งแชบ๊วยผัดกะปิสับปะรด ปูม้านึ่ง แกงส้มปลากระพงยอดมะพร้าว น้ำพริกปลาชิงช่าง หมึกผัดน้ำดำ นอกจากนี้ยังมีเมนูฟิวชั่นอย่างหอยเชลล์ไทยสไตล์ รีซอตโต้ทัฟเฟิล พิซซ่าร็อกเก็ต ส่วนเมนูของหวานแนะนำเป็นลูกชกลอยแก้ว ใครสนใจแวะไปกันได้เลยค่ะ ส่วนใครที่ชื่นชอบอาหารไทยรสชาติจัดจ้าน ต้องร้านนี้เลยค่ะ ร้านมงลงเลจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ร้านอาหารไทยบรรยากาศดี รังสรรค์เมนูด้วยฝีมือเชฟเก่าแก่ของเมืองหัวหิน เมนูแนะนำ ต้มยำกุ้งลูกตาล ผัดสามฉุน น้ำพริกไข่ปู เสิร์ฟพร้อมผักสดหลากหลายชนิด หมึกไข่ทอดน้ำปลา ปลาสำลีทอดสมุนไพร ปลากุเลาคั่วหมูสับ ปลาเก๋าต้มเผือก ใครผ่านไปหัวหินแวะมาลิ้มลองกันได้เลยค่ะ ปิดท้ายกันด้วยร้านสำรับพราหมณ์ ร้านอาหารไทยโบราณหาทานยาก โดยที่นี่มีเมนูไฮไลท์คือข้าวสำรับพราหมณ์ หรือข้าวบายศรีปากชาม เป็นข้าวน้ำพริกปลาทู ตกแต่งเป็นทรงสูง ปักด้วยไข่ต้ม รอบๆจะมีใบชะพลูชุบแป้งทอด ไข่เค็ม และหมูหวาน ยำส้มโอ แกงชะครามเนื้อปู ต้มจิ๋วหมู น้ำชุบยำผักสด แกงระแวง เสิร์ฟพร้อมกับโรตี แกงส้มปลากุเลายอดมะพร้าว ปลาทูสดไร้ก้างยัดไส้ห่อหมกทอด ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ สิบโมงเช้าไปจนถึง สองทุ่ม สุดสัปดาห์นี้แวะไปเช็คอินกันได้ค่ะ
โอ้โฮ น่าไปเที่ยวทุกที่เลยเนาะแพมเนาะ
อืม น่ากินด้วยทุกอย่างเลยอะอ้อ
อืม อืมอ่ะ
อาหมุนให้หน่อย
อ่ะ โอเค โอเค
ตึ๊กๆถูมือก่อนนะวันนี้
มาครับ รบกวนจับรางวัลให้หน่อย
มาเรามา
เอ
อื
ลุ้นกัน
อ
ม
ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะ
อ่
จะเป็นใคร
ครับ
า
นี่เลยค่ะอะ
มาเลย
วันนี้ผู้โชคดีคือคุ
อุ๊ย มาเลย
ม
ณ
คุณคุณ
ามา
คุณ นี่เลยค่ะ
คุณสุชาดาคร
ครั
บ
ั
อา
บ
มาเลยผมโทรให้
ป๊อปปี้โทรจ้ะ
อ่า โอเค รายการเรานะครับจะครบรอบ สาม ปีแล้วนะครับวันที่
อื ม
สอง พฤศจิกายนนี้นะครับผม
เนาะแป๊บ ๆ เอง สาม ปีแล้วอะบอก
อืม
ใช่
เลยนะคะว่าครั้งนี้เราแจกของเนี่ยทั้งรายการเลยนะ
อ่า
อืม
ยาว ๆ เลย คุณผู้ชมแค่ต้องรับสายให้ทัน แล้วของรางวัลมีทั้งทอง
ครับ
ครับ
มีอะไรอีกนะ
มีโทรทัศน์ หกสิบห้า นิ้ว
เครื่องซักผ้าสิบแปดโล
โอ
โอ้โฮ
แล้วก็มีแบบชุดเป็นเซตของสมาร์ท
้
อ
โฮม
มาเป็นเซต
ฮัลโหล
รับสาย
า
ฮัลโหล
เลย
แล้วครับสวัสดีครับคุณสุชาดาหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
โทรมาจากรายการแซ่บพาซ่านะครับ
ค่ะ
อยู่จังหวัดอะไรครับ
เลยเออตอนนี้อยู่กรุงเทพค่ะ
อะไรนะฮะขอขออีกทีได้ไหมครับ
กรุงเทพ
กรุงเทพค่ะ
อ๋อกรุงเทพ
อยู่กรุงเทพอ้าววันนี้ชาวกรุงเทพเป็นผู้โชคดีครับรับไปเลยเครื่องทำอาหารอเนกประสงค์
<laughs>
ทรี in วัน จากสมาร์ทโฮ
เย
ม
ขอบคุณค่ะดีใจมากเลยค่ะ
้ โอ้โฮ
ดีใจด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวสัปดาห์หน้ารอรอเจอพี่ฝนเลยนะครับพี่ฝนกลับมาแล้ว
อา
นี่
ค่ะได้ค่ะ
คร
เอั
บเดี๋ยวเราที่ติดต่อไปนะครับ
อ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี
และเย็น่นี้นะครับ อย่าลืมชมละครเจ้าสาวบ้านไร่
อืม
และผมขอย้ำอีกรอบนะครับ พรหมลิขิตสัปดาห์หน้าเริ่มฉายวันจันทร์อังคารแล้วก็พุธครับผม
อืม
ใช่แล้วจบรายการเราไปอย่าลืมติดตามรายการข่าวสามสีนะครับ
ใช่ไหมอา วันนี้หมดเวลาของเราแล้วค่ะ
ครับ
พวกเราแซ่บพาซ่าส์
แซ่บพาซ่าสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ครับ
ับ
ะ
พลาซ่า